ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลกริมสบี้พบแมนยู 27 สิงหาคม 68 คาราบาวคัพรอบ 2 กริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกทูเปิดบ้านดวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพรอบ 2 วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นับเป็นการเจอกันในเกมทางการครั้งแรกตั้งแต่ปี 1948 คาราบาวคัพอังกฤษรอบ 2 กริมสบี้จากลีกทูปะทะแมนยูไนเต็ดเวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสด MONOMAX สนามบันเดลพาร์ค กริมสบี้ เดวิดอาร์เทลเตรียมจัดทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามหวังต่อยอดผลงานไร้พ่ายใน 6 นัดแรกของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 แม้ล่าสุดโดนแอคคริงตันตีเสมอ 1-1 เมื่อสุดสัปดาห์ก็ตาม สภาพทีมมีปัญหาบาดเจ็บเจสัน สวานทอสัน และแซมลาเวลคาดว่าจะพลาดเกมนี้ เช่นกับดักไทม์ คีแรนกรีน และเจมี่วอลเกอร์ที่หายไปจากเกมก่อนอย่างไรก็ตามแดเนียลโรสกัปตันทีมรวมถึงจูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยที่เคยอยู่ทีมเยาวชนเชลซีและสเปอร์กลับมามีชื่ออยู่ในทีมชุดแข่งนัดล่าสุดโดยโรสได้ลงสนามในช่วงท้ายเกมขณะที่คนที่น่าจับตาคือกองหน้าเจสคาเบียที่ยิงไปแล้ว4ประตูในซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดรูเบน อโมริมกำลังกดดันหนักหลังจากผ่าน 2 เกมแรกพรีเมียร์ลีกอย่างไร้ชัย คาดว่านัดนี้จะมีการ rotation ผู้เล่นเบนจามินเชสโกน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงครั้งแรกตั้งแต่ย้ายมา ขณะที่กัปตันบรูโน่แฟร์นันด์จะถูกดันขึ้นไปยืนตำแหน่งเกมรุกสูง เปิดทางให้คอบบี้ไมนูได้โอกาสลงเล่นในแดนกลางเช่นเดียวกับโจชัวเซิร์กซีมีลุ้นลงสนามนัดแรกของซีซั่นด้านดาวรุ่งไทเลอร์เฟริกสันที่มีชื่อเป็นสำรองในเกมลีกกับฟูแล่มอาจได้รับโอกาสสัมผัสเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์ส่วนผู้รักษาประตูอ็องเดโอนาน่าที่หลุดทีมตัวจริงไปพักใหญ่อาจได้โอกาสกลับมาเฝ้าเสาเป็นนัดแรกของซีซั่นนี้ขณะที่ผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บและไม่พร้อมลงสนามคือนุแซมมาซาอุยและลีซันโดมาร์ติเนส นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามกริมสบี้ 4-5-1 คริสตี้พิมฮาวิโรเจอร์ไทเลวอร์เรนคาเมรอนแม็กเจเน็ตริสตอนตันจัสตินอามาลูซอจอร์จแม็กอีแครนเกซ่าดาวิดทูรีอีแวนคูรีดาราเบิร์นเจสคาเบียแมนยูเต็ด 3-4-3 อองเดโอนาน่าไทเลอร์เฟริกสันแฮร์รี่แม็กไกวร์เอเดนเฮเวนอามัดเดียโลคอบบี้ไมนูมาเนลอูกาเต้ดิโอโกดาโลบรูโน่แฟร์นันเบนจามินเชสโกโจชัวเซิร์กซีความน่าจะเป็นของเกมแมนยูไนเต็ดใช้เงินไปในตลาดซัมเมอร์นี้มากกว่าที่กริมสบี้เคยใช้มาตลอดประวัติศาสตร์สโมสรซึ่งแน่นอนว่านั่นต้องมีผลต่อเกมบอลถ้วยที่กำลังจะมาถึงแม้กริมสบี้จะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในลีกทูแต่ช่องว่างของคุณภาพระหว่าง2ทีมยังมหาศาลเชื่อว่าผีแดงจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากผลการแข่งขันที่คาดกริมสบี้แพ้แมนยูไนเต็ด 1-3 รูเบน อโมริมกุนซือแมนเต็ดพลิกลิ้นจากที่เคยคุยโวยันผีแดงยังไม่พร้อมเล่นฟุตบอลยุโรปกลางสัปดาห์หลังทีมสะดุดเสมอฟูแล่ม 1-1 และเตรียม rotation เกมคาราบาวคัพดวลกริมสบี้อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสซึ่งคุมทีมแมนเต็ดจบอันดับ 15 เมื่อซีซั่นก่อนประเดิมพาทีมลงเล่นนัดเปิดซีซั่นใหม่ด้วยการแพ้อาร์เซนอลคารัง 1-0 แต่จากฟอร์มที่เหนือกว่ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนเขาจึงให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าปีศาจแดงพร้อมชนะทุกทีมได้ในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ดีฟอร์มของทีมแมนยูไนเต็ดกลับคืนสู่วังวนที่เลวร้ายในเกมล่าสุด ซึ่งพวกเขาทำได้แค่บุกไปเสมอกับฟูแล่ม 1-1 ชนิดที่เจ้าสัวน้อยบุกได้อันตรายกว่า ทั้งที่ 8 เกมก่อนหน้านี้กุนซือผีแดงทุกรายล้วนพาทีมบุกมาคว้า 3 แต้มที่คราเวนคอตเทจได้โดยตลอดกระทั่งล่าสุดเมื่อ 26 สิงหาคม อโมริมแถลงข่าวก่อนคุมทีมบุกไปเยือนกริมสบี้ทีมระดับลีกทูทำศึกคาราบาวคัพรอบ 2 ในวันพุธนี้ โดยการชี้ว่าผีแดงยังไม่พร้อมลงเล่นฟุตบอลยุโรปนัดกลางสัปดาห์เรามี 3 เกมในสัปดาห์นี้ เรามีนักเตะคุณภาพและเราจำเป็นต้อง rotation เพื่อพยายามชนะทุกนัด มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับสโมสรอื่นๆ ผมคิดว่าเรายังไม่พร้อมลงเล่นฟุตบอลยุโรป มันเป็นความรู้สึกของผม กุนซือชาวเมืองฝอยทองระบุกับสกายสปอร์ต การจะมีเกมที่ดีในถ้วยแชมเปี้ยนลีกและต้องเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เราจำเป็นต้องมีเวลาพัฒนาทีม เราต้องการเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทุกเกม มันเป็นเกมที่ต้องการการแข่งขันอย่างแท้จริง เราต้องการเวลาเพื่อสร้างทีมจากรากฐาน และจากนั้นในอนาคตเราจะเดินต่อไปข้างหน้าได้ เราจะก้าวไปถึงจุดนั้นแน่เมื่อเราต้องการเล่นฟุตบอลยุโรปสำหรับทุกคนที่ต้องการเล่นเกมแบบนี้ โค้ชกริมบี้หวังผีเจอบรรยากาศไม่เป็นมิตร เดวิด อาร์เตลกุนซือกริมสบี้ทาวน์ระดับลีกทูปลุกเร้าลูกทีมและแฟนบอล ต้องทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรมากที่สุด ก่อนเปิดบ้านดวลยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกในคาราบาวคัพพุธนี้ รอบก่อนหน้ากริมสบี้ผ่านชูบิลี่ทาวน์คู่แข่งร่วมลีกสกอร์ 3-1 โคจรมาเจอปีศาจแดงที่ประเดิมบอลถ้วยหลังไร้ชัยในลีก 2 นัดแรก เราสมควรได้เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการชนะรอบก่อนอาเตลกล่าวก่อนเกมที่บันเดลปาร์ครังเหย้าความจุ 9,000 ที่นั่ง เราต้องการแข่งเพื่อชนะ เราต้องทำให้บรรยากาศไม่เป็นมิตรสำหรับยูไนเต็ดให้มากที่สุดทั้งในและนอกสนาม แฟนบอลยอดเยี่ยมมาตลอดพรุ่งนี้พวกเขาจะเข้ามาเต็มความจุ เรากำลังหวังว่าคู่แข่งจะไม่ชอบทั้งพื้นสนามและห้องแต่งตัวเรามากนัก ต้นซีซั่นนี้กริมสบี้โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งชนะ 3 เสมอ 2 รั้งอันดับ 4 ลีกทูและอาเตลเพิ่มเติม เรากำลังเป็นทีมไร้พ่ายเราต้องการทำแบบนั้นต่อ เรามีสิ่งที่สามารถทำให้ยูไนเต็ดรู้สึกยากลำบาก เราต้องแสดงให้เห็นในสนาม เราต้องยึดในหลักการของตัวเองและเล่นฟุตบอลอย่างมีอิสระ นั่นจะทำให้เรามีโอกาสมากสุด มันจะเป็นคืนที่ยากสำหรับเรา เราไม่หลอกตัวเอง เรารู้ตำแหน่งที่อยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะยอมแพ้ง่ายๆ มันอาจเป็นเกมใหญ่สุดในอาชีพของบางคน แต่ผมมองเป็นโอกาส ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสำคัญ เกมแบบนี้ช่วยให้ผู้เล่นเติบโต ผมมีหน้าที่ช่วยให้พวกเขาพร้อมทำแบบนั้น ราชันตราหมีสนยืมไมนูแต่ผีไม่น่าปล่อยเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริด2ทีมดังแห่งสเปน รวมถึงหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังจับตาสถานการณ์ของคอบบี้ไมนูกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด ตามรายงานจากไมค์คีแกนของเดลิเมลระบุว่าทั้ง2ทีมจากเมืองมาดริดสนใจดึงตัวแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปใช้งานแบบยืมตัวตลอดทั้งซีซั่นก่อนตลาดซื้อขายจะปิดในวันจันทร์นี้ หลังเจ้าตัวต้องดิ้นรนหาโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม มิดฟิลด์วัย 20 ปีเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดแต่ยังไม่ได้เล่นแม้แต่นาทีเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เขาก็ถูกลดบทบาทจากตัวจริงกลายเป็นตัวสำรองตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเมื่อเดือนธันวาคม แม้เจ้าตัวจะเปิดใจพร้อมอยู่ต่อแต่สิ่งที่เขาต้องการคือโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอ โดยเฉพาะถ้าเป็นสโมสรที่มีฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกให้เล่นด้วยก็ยิ่งน่าสนใจ อย่างไรก็ตามมีการคาดกันว่าปีศาจแดงคงไม่ยอมปล่อยไมนูออกไปแบบยืมตัวเพราะสโมสรไม่ได้ตั้งใจขายและตอนนี้ทีมก็เหลือตัวเลือกแดนกลางเพียง4คนเท่านั้นแม้จะยังไม่ได้ลงเล่นใน2นัดแรกของซีซั่นแต่ก็เชื่อว่าเขายังมีโอกาสกลับมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้โดยเฉพาะเมื่อมองย้อนกลับไปปีที่แล้วเขาเพิ่งได้ออกสตาร์ทในนัดชิงยูโร 2024 กับทีมชาติอังกฤษและยังยิงประตูสำคัญในนัดชิง FA คัพที่แมนเต็ดเอาชนะแมนซิตี้ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือไมนูดูไม่ค่อยเข้ากับระบบ 3-4-3 ของอโมริมแถมการเจรจาสัญญาใหม่ก็ยังไม่คืบหน้าทำให้เรื่องอนาคตของเขากำลังถึงจุดที่แมนยูไนเต็ดต้องตัดสินใจภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า ผีถกเบติสคืบหน้าอันโตนี่ขยับใกล้ลาทีมเดอะเทเลกราฟรายงานว่าอันโตนี่ขยับใกล้ที่จะได้ย้ายทีมหลังการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลเบติสพบกับความคืบหน้าปีกวัย 25 ปีโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเบติสในฤดูกาลที่แล้วและทำผลงานยอดเยี่ยมทำให้เบติสต้องการคว้าเขากลับไปร่วมทีมอีกครั้งสัปดาห์นี้การพูดคุยระหว่างทั้งสองสโมสรเกิดขึ้นและพวกเขาพบข้อตกลงเบื้องต้นสำหรับการปล่อยอันโตนี่กลับไปเล่นกับเบติสทั้งสองทีมกำลังพูดคุยถึงเรื่องการย้ายทีมแบบถาวรของอันโตนีซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของสัญญายืมตัวก่อนและสอดเงื่อนไขบังคับซื้อขาดเอาไว้แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ยืนยันว่าการย้ายทีมของอันโตนีจะเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเขาขยับใกล้ที่จะอำลาจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้แข้งชาวแซมบ้าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงตอนเริ่มต้นปรีซีซั่นเพราะต้องการย้ายออกจากทีมเขาย้ายจากอาแจ็กมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในปี 2022 ด้วยค่าตัวประมาณ 82 ล้านปอนด์แต่ก็ทำผลงานเหมือนอย่างที่ถูกคาดหวังไว้ไม่ได้นอกเหนือจากนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเสริมทัพผู้รักษาประตูใหม่และหวังว่าจะพบข้อตกลงในเรื่องสัญญาส่วนตัวกับเซนเน่ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูของอันเวิร์ปก่อนตลาดซื้อขายปิดในสัปดาห์หน้า ตัวแทนของลัมเมนส์เดินทางไปยังอังกฤษในสัปดาห์นี้เพื่อเจรจาสัญญาส่วนตัวให้เรียบร้อยจากนั้นแมนยูไนเต็ดก็จะคุยกับอันเวิร์ปเพื่อตกลงค่าตัวซึ่งเชื่อว่าต้นสังกัดของนักเตะประเมินราคาไว้ 25-30 ล้านยูโร บายินดีสถิติร่วงแมนยูต้องหานายทวารใหม่หลังมือกาวตุรกีเซฟแย่สุดพรีเมียร์ลีกจาก2เกมที่ผ่านมารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเลือกส่งบายินดีเฝ้าเสาโดยอ็องเดร โอนาน่ามือหนึ่งจากซีซั่นก่อนตกเป็นตัวสำรองหลังคว้า3กองหน้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ผีแดงยังสอยตะข่ายคู่แข่งไม่ได้โดยเกมเสมอกับทีมลูกหนังของกรุงลอนดอนนัดล่าสุดพวกเขาได้ประตูนำจากการสกัดบอลตุงตาข่ายตัวเองของโรดิโกมูนิชอย่างไรก็ดีหลังจากทั้งบายินดีและโอนาน่ามีผลงานไม่น่าประทับใจด้วยกันทั้งคู่แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวจ้องเซ็นสัญญาเซนเนอร์ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูทีมรอยัลอันเวิร์ปก่อนพ้นเส้นตายตลาดนักเตะวันที่1กันยายนต่อกรณีของบายินดีสกายสปอร์ตเผยสถิติที่ชี้ให้เห็นว่าเขาไม่คู่ควรที่จะได้เฝ้าเสาให้กับผีแดงเนื่องจากโกวัย 27 ปีเซฟประตูได้แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกหากจะนับถึงนายทวารที่ได้ลงสนามไม่น้อยกว่า 540 นาทีนับตั้งแต่ซีซั่น 2014-2025 เป็นต้นมา สถิติชี้ให้เห็นว่านายทวารในข่ายนี้บายินดีเสียประตูในเกมพรีเมียร์ลีก 12 ประตู จากจังหวะโดนส่องยิง 24 ครั้ง ซึ่งคิดได้เป็นเรท 50% อันทำให้เขายืนหนึ่งในบรรดามือกาวที่เซฟประตูได้แย่ที่สุด เอาตายบายินดี 50% คริสเตียนวอลตันจากอิปสวิช 51% แซมจอห์นสตันจากวูฟ 58% โชเซ่ซาจากวูฟ 58% อเล็กพาวเมอร์จากอิปสวิช 59% วิธีเรียบง่ายโค้ชฟูแล่มเผยแผนรุมคู่กลางผี เรารู้อยู่แล้วว่ายูไนเต็ดจะป้องกันยังไง พวกเขาชอบบีบคนเข้ามาจากแผงหลัง 5 โค้ชโปรตุเกสกล่าวหลังเกมที่คราเวนคอตเทจหากไม่เปิดพื้นที่ให้ยูไนเต็ดทำแบบนั้นเราจะสามารถสร้างสถานการณ์ที่เหนือกว่าในแดนกลาง เรารู้ว่ายูไนเต็ดเล่นด้วยกองกลาง 2 คน เราพยายามใช้ 3 คนของเราบวกกับอเล็กซ์อีโวบีเพื่อโถมเข้าใส่ แผนมันเรียบง่ายแค่นี้อเล็กซ์อีโวบีปีกผู้ทำแอสซิสต์ของฟูแล่มเผยเบื้องหลังด้านแท็กติกเพิ่ม ผมพยายามดันสูงขึ้นและเข้าพื้นที่อันตรายเรารู้อยู่แล้วว่าจะสามารถโจมตีพื้นที่หลังมิดฟิลด์2คนของยูไนเต็ดและเซนเตอร์ 3 ของพวกเขาจะต้องการกระโดดเข้าใส่ เราทำงานในการซ้อม วันนี้เราสามารถใช้ประโยชน์จากแท็กติกนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ